สิบแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้วเลยวันนี้ เร็วๆวันนี้แจกฟรีแถมฟรีเร็วๆเลย
แก้วละเท่าไหร่ฮะเนี่ย
แก้วละสิบบาทค่ะซื้อสิบแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้ว เฉพาะวันนี้นะรีบๆมานะหมดแล้วนะ วันนี้ขายไปแปดร้อยกว่าถ้วยแล้วนะ
โอ้โห
หมดแล้วนะคะ เชิญชวนทุกคนมาตลาดนัดครับเอสโซท่าจีนเลยค่ะ น้ำอะไรลูก
ขายวันไหนบ้างคุณแม่ค้า
จ๋า
ขายวันไหนมั่งคะ
ขายทุกวันค่ะ ขายทุกวันเลยค่ะ
ขายทุกวันเลยนะกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่เที่ยงค่ะ เที่ยงวันค่ะ
โอเค
ถึงสองทุ่มค่ะ
ใช่ กะละแม
<laughs> อันนี้กะละมัง
อันนี้เจ๊พึ่ง
<laughs> อันนี้เจ๊พึ่งนะ นี่ก็มีโค้กนะ
ใช่โค้กเย็นมีค่ะ วันข้างหน้าจะมีโค้กวุ้นค่ะ
โอเค ตอนนี้ขายแก้วเท่าไหร่อะเนี่ย
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ไม่แพงค่ะถูก ถูกไหมคะลูกค้า ถูกนะเพราะถ้าสามสิบถูกผิด เพราะเราขายยี่สิบห้า
มีอะไรบ้างเนี่ยมี
ขอบคุณครับ ตอนนี้เหลือแค่น้ำส้มสดเกล็ดหิมะกับน้ำแดงเม็ดแมงลักค่ะ น้ำอื่นไม่มีแล้วหมดแล้วค่ะขายดีมาก
อืม หมดแล้วปกติมีน้ำอะไรบ้างฮะเนี่ย
ปกติมีชาไทยชาเขียว
อืม อืม
อ่า โกโก้ น้ำแดง นมเย็น ใช
อืม
แล้วก็
่
แล้วขายส่งไหมเนี่ย
น้ำส้ม
ขายส่งสิคะเนี่ย ยกลัง
อ๋อ
หนึ่งร้อยแก้วเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
ป้ายด้วยนะ
อ๋อ ยกลัง ลังนึงมีกี่กี่แก้ว
ลังใหญ่หนึ่งร้อยแก้วเจ็ดร้อยบาทลังเล็กห้าสิบแก้วสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่าฮะ โอเค แล้วคะ
อ่าในเขต
คะได้ไหม
ก็ได้ในเขตสมุทรสาครส่งฟรีเลยสองร้อยแก้วขึ้นไป
คะได้ โอเค
วันนี้มาถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอ